บทสาธยายธรรม เรื่องมหาทุกขักขันธสูตร ตอนที่1เรื่อง รากเหง้าแห่งความสุขจอมปลอม การวิเคราะห์กามคุณ ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมานิกาย มูลปัณณาสก์ สีหนาทสวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นโทษในกามคุณ บัดนี้เราได้เดินทางมาถึงสถานีที่ 13 แห่งการศึกษาธรรม พระสูตรนี้จะนำเราไปสู่การวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งถึง รากเหง้าแห่งความทุกข์ที่ไกลตัวเรามากที่สุด และเป็นสิ่งที่ผูกมัดสรรพสัตว์ไว้ในสังสารวัฏอย่างเหนียวแน่นที่สุด พระสูตรนี้มีชื่อว่า มหาทุกขขันธสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า มหา แปลว่าใหญ่ ทุกขะ คือความทุกข์ และขันธะ แปลว่ากอง ดังนั้น ชื่อ มหาทุกขขันธสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยกองแห่งทุกข์อันยิ่งใหญ่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ณ พระวิหารเชตวันในเขตพระนครสาวัตถี ภิกษุจำนวนมากได้เข้าไปยังอารามของปริพาชกอัญญเดียรถี ซึ่งเป็นนักบวชนอกศาสนาลัทธิอื่น และได้สนทนาธรรมกัน เหล่าปริพาชกได้กล่าวท้าทายขึ้นมาว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย พระสมณโคดมก็บัญญัติเรื่องการกำหนด รู้กาม รูป และเวทนา แม้พวกเราก็บัญญัติได้เหมือนกัน แล้วอะไรเล่าคือข้อแตกต่างระหว่างคำสอนของพระสมณโคดมกับพวกเรา ภิกษุเหล่านั้นไม่ยินดี ไม่คัดค้าน แต่ได้นำความนั้นมากราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชี้แนะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอพึงถามพวกปริพาชกเหล่านั้นกลับไปว่า อะไรเล่าคือคุณ หรือที่เรียกว่าอัสสาทะ อะไรคือโทษ หรือที่เรียกว่าอาทีนวะ และอะไรคือการถ่ายถอน หรือที่เรียกว่านิสรณะ ของกาม รูป และเวทนา พวกเขาย่อมไม่สามารถตอบได้ และจะต้องคับแค้นอย่างยิ่ง เพราะเรื่องนี้มิใช่วิสัยของพวกเขา มีแต่ตถาคตหรือสาวกของตถาคตเท่านั้นที่รู้แจ้ง จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงเริ่มต้นวิเคราะห์กามเป็นอันดับแรก 1. อัสสาทะแห่งกาม หรือคุณของกาม พระองค์ตรัสว่า ความสุข ความโสมนัสใดที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้า คือ รูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ นี้แลคือคุณของกาม 2. อาทีนวะแห่งกาม หรือโทษของกาม นี่คือส่วนที่พระองค์ทรงแสดงไว้อย่างละเอียดและน่าสะพรึงกลัวที่สุด เป็นการชี้ให้เห็นถึงกองทุกข์อันมหาศาลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสุขเพียงเล็กน้อย พระองค์ตรัสว่า โทษของกามนั้นมีมากมาย เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้ในปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคต โทษในปัจจุบันที่เกิดจากการแสวงหากามนั้นมีมากมาย เช่น เพราะอาศัยกามเป็นเหตุจึงต้องประกอบอาชีพที่ลำบาก ตรากตรำต่อความหนาวความร้อน เมื่อแสวงหาแล้วไม่ได้ผล ก็ย่อมเศร้าโศก ลำบาก รำพันว่าความพยายามของเราสูญเปล่า เมื่อแสวงหามาได้แล้วก็ต้องประสบกับทุกข์ในการรักษา กลัวว่าพระราชาจะริบทรัพย์ โจรจะปล้น ไฟจะไหม้ หรือทายาทที่ไม่เป็นที่รักจะเอาไป เพราะอาศัยกามเป็นเหตุ ผู้คนจึงวิวาทกันตั้งแต่ระดับครอบครัว คือมารดาบุตร ไปจนถึงระดับประเทศ คือพระราชากับพระราชา เมื่อวิวาทกันแล้วก็ถือท่อนไม้ ถือศัตรา เข้าประหัตประหารกันจนถึงแก่ความตาย เพราะอาศัยกามเป็นเหตุจึงเกิดการทำสงคราม การปล้น การคบชู้ และการกระทำผิดกฎหมายต่างๆ และเมื่อถูกจับได้ก็ต้องถูกลงอาญาอย่างทารุณ เช่น ถูกเฆี่ยน ถูกตัดมือ ตัดเท้า หรือถูกประหารชีวิต โทษในอนาคต เพราะอาศัยกามเป็นเหตุ กุลบุตรบางคนในโลกนี้ ประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เบื้องหน้าแต่กายเพราะกายแตก เขาย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก 3. นิสรณะแห่งกาม หรือการถ่ายถอนกาม ดูกรภิกษุทั้งหลาย การกำจัดฉันทาราคะ การละฉันทาราคะในกามทั้งหลายใด นี้เป็นการถ่ายถอนของกามทั้งหลาย อุปมาที่หนึ่ง การกินอาหารรสเลิศที่เจือด้วยยาพิษ กามคุณห้าเปรียบเสมือนอาหารรสเลิศที่มีหน้าตาสวยงาม กลิ่นหอมหวน และรสชาติหวานอร่อยอย่างยิ่ง อัสสาทะ ก็คือความสุขที่ได้รับในขณะที่กำลังลิ้มลองรสชาติอาหารนั้น แต่อาทีนวะ ก็คือยาพิษร้ายแรงที่ถูกเจือปนอยู่ในอาหารนั้นอย่างแนบเนียน เมื่อเรากินเข้าไปแล้ว แม้จะมีความสุขในตอนแรก แต่ในไม่ช้า ยาพิษนั้นก็จะออกฤทธิ์ทำให้เกิดความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส และอาจถึงแก่ความตายได้ นิสรณะ ก็คือการที่ผู้มีปัญญาได้รู้ความจริงข้อนี้แล้ว จึงตัดสินใจไม่กินอาหารที่เจือด้วยยาพิษนั้นเสีย เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงเปิดโปงให้เห็นถึงกองทุกข์อันมหาศาลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสุขจอมปลอมของกามแล้ว พระองค์จะทรงวิเคราะห์โทษของรูปและเวทนาอย่างไรต่อไป เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อในมหาทุกขักขันธสูตรตอนที่2ซึ่งเป็นตอนอวสาน ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่านเป็นผู้มีปัญญาเห็นโทษในกามคุณ ขอจงอย่าได้หลงไหลไปกับรสชาติที่ฉาบฉวย แต่จงพิจารณาให้เห็นถึงความทุกข์และความเดือดร้อนที่จะตามมา เพื่อที่ท่านจะได้คลายความกำหนัดยินดี และแสวงหาความสุขที่ประเสริฐกว่า เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้